มาดูทีวีของ Samsung นะครับที่เปิดตัวในงาน CES 2022 และที่โด่งดังสุดๆ ก็คือรีโมททีวีครับ นอกจากชาร์จได้ด้วยพลังแสงอาทิตย์แล้ว ยังใช้คลื่นความถี่ของเราเตอร์ ชาร์จไฟให้รีโมทได้ด้วย โอ้โห สุดติ่งกระดิ่ง Samsung คุณผู้ชมครับ งาน CES 2022 ปีนี้เนี่ยค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะพอสมควรเนื่องจากมีผู้ผลิตหลายแบรนด์นะครับสินค้าหลายแบรนด์ที่ปฏิเสธที่จะไม่เข้าไปร่วมงาน เพราะว่ายังคงมีปัญหาเรื่องของไวรัสนะฮะแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยวันนี้วันที่ 7 มกราคมเนี่ยโอไมครอนนี่ในสหรัฐนี่ติดเชื้อกันวันหนึ่งเกินล้านคนไปแล้วนะครับก็โหดร้ายมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แม้กระทั่งคนจัดงาน CES เองยังต้องลดจำนวนงานลง 1 วันเพื่อลดความเสียหายลงไม่งั้นเดี๋ยวจะยอดบานปลายไปกว่านี้นะครับโชคดีมากๆไม่มีใครเชิญผมไปงานนี้ <laughs> ขนาดอูสปินนายังยกเลิก <laughs> โชคดีนะถ้ามีใครเชิญผมไปเนี่ยผมน่าจะได้โอ้ my god กลับมาฝากคุณผู้ชมด้วย <laughs> นะอ่ะแต่ก็มีบางผู้ผลิตนะครับเขาก็ยังเปิดตัวสินค้าอยู่นะครับอาจจะเปิดออนไลน์หรือจะเปิดควบคู่ในงานก็ว่ากันไปเราจะพยายามรวบรวมมาให้ดูนะครับข่าวที่น่าสนใจ เริ่มต้นจาก Samsung นะฮะ Samsung ในส่วนของทีวีเราพูดกันเป็นทีละ category นะเดี๋ยวตัวอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันทีวีเนี่ยปีนี้ผม search ข้อมูลของทีวีในงาน CES 2022 มีน้อยมาก ทำไมปีที่ผ่านมาติดปัญหาโควิดกันเลยทำให้ขบวนการพัฒนาหรือ Product รุ่นใหม่ๆไม่สามารถออกมาได้หรือมีปัญหาเรื่อง chip shortage ด้วยนะครับก็คือ chipset ก็ไม่พอไปสำหรับใช้ในทีวีด้วยก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ Samsung ปีนี้ก็ยังเปิดตัวอยู่นะฮะไม่ได้เน้นว่ารุ่นไหนรุ่นไหนแต่ชูเทคโนโลยีของหน้าจอแทนเขาบอกว่าหน้าจอที่ดีที่สุดของ Samsung ตอนนี้ก็คือ Micro LED นี่เขาบอกว่าอันนี้คือจุดสูงสุดของหน้าจอในปัจจุบันละที่ Samsung ทำได้นะครับ Micro LED เนี่ยเป็นหลอด LED ที่เล็กระดับไมโครมิเตอร์นะครับเล็กมากๆในขนาด 1 หน้าจอที่ Samsung ทำออกมาเป็นจอทีวีเนี่ยสามารถใส่หลอด Micro LED มาได้ถึง 25 ล้านดวงอันนี้สูงสุดนะครับสำหรับจอไซส์ใหญ่สุดของเขาซึ่งในงานเนี่ยเขาเปิดตัวมาจะมีหน้าจอที่เป็น Micro LED ทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกัน คือ 89 นิ้วอันนี้เล็กสุดไซส์กลางๆ 101 นิ้ว และไซส์ใหญ่สุด 110 นิ้วโอ้โหเรามาถึงยุคที่ทีวีนี่ ขนาดของทีวีเนี่ยเกิน100 นิ้วแล้วนะ สัก 4-5 ปีก่อนใครมีจอ 50 นิ้วก็หรูแล้วใช่ไหมฮะหลังๆมา 65 75 85 ล่าสุดปี 2022 นี้เขาไปกันเป็น100 นิ้วแล้วนะฮะเราต้องมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นด้วยเพื่อที่จะได้มีจอทีวีใส่แปะเข้าไปข้างฝาได้นะจะได้มีพื้นที่พอตัว Micro LED เนี่ยสิ่งที่ Samsung พูดถึงก็คือเขาบอกว่า Micro LED เนี่ยมันสามารถรองรับ ความลึกของสีเทาคือภาพเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีความลึกมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ไอตัวสีดำเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับสีเทาอ่ะเป็นสีที่เกือบดำ มันคือแสงและเงา ของทุกสิ่งในภาพ เพราะฉะนั้นสีเทาเนี่ยซัมซุงเลยเน้นมากเป็นพิเศษซัมซุงบอกว่าระดับความลึกของสีเทาเนี่ยสามารถทำได้ถึง20บิต ผมไม่เคยจินตนาการตัวเองไปถึงหรือว่าไม่เคยมีความรู้ไปถึงระดับ20บิตอ่ะยกตัวอย่างเรื่องสีนะคุณผู้ชมคิดตามผมไปด้วยฟังตามผมไปด้วยทุกวันนี้ 16.7 ล้านสีเนี่ยเราอยู่ในกันระดับ8บิต8บิตคืออะไร1สีสามารถแบ่งตัวเองออกเป็น256เฉด แล้วสีทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด256สี ใช่ไหมครับ256คูณ256เนี่ยได้ 16.7 ล้านสี พอเราขยับจาก8บิตนิดเดียวเองเป็น10บิต10บิตนี่คือกลายเป็น 1,024 เฉดละกับ 1,024 สีคูณกันนี้เป็น 1,000 ล้านสีเลยจาก 16.7 กลายเป็น 1,000 ล้านสี มันเลยทำให้ผมไม่เคยมีความรู้เลยว่าแล้วถ้า20บิตมันจะแค่ไหน <laughs> ไปหาข้อมูลในวิกิไปดูตัวคูณ ถ้าผมเข้าใจผิดบอกผมด้วย ผมเข้าใจว่าตัวคูณของ ระดับสี24บิตนะคือมันไม่มี20บิตบอก24บิตเนี่ยคือ 16.7 ล้านสีคูณ 16.7 ล้านเฉด ซึ่งคูณกันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้มันเยอะมากโอ้โหมันมหาศาลมากนะฮะแล้วซัมซุงบอกว่าสีเทาของเราเนี่ยสามารถแบ่งระดับออกมาได้ถึง20บิตคือแบ่งระดับได้เป็น16ล้านระดับเลยอ่ะมันเยอะมากๆนะฮะมันทำให้สามารถแสดงรายละเอียดในฉากและให้ความลึกของภาพนั้นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ปรับระดับความสว่างและระดับสีได้มากกว่า1ล้านขั้น Micro LED มันแจ๋วขนาดนี้เลย พอเป็นการแสดงผลภาพแบบ HDR มันก็จะแบบว่า แบบสุกปลั่งทั้งส่วนมืดและส่วนสว่างแบบเรียกว่าเรืองรองกันไปทั้งภาพเลยทีเดียวนะฮะ DCI-P3 Adobe RGB 100% ตั้งนานแล้วนะฮะตั้งนานแล้วที่เหลือคือผมว่าปัจจุบันนะทีวีนะ อย่าง Samsung The Wall เนี่ยเขาพยายามทำให้มันไม่ reflect เลย ผมเคยไปยืนกอดอกดูในห้างนะครับจอทีวี Samsung รุ่นใหม่ๆที่เป็น The Frame The Wall ทั้งหลายแหล่ ข้อดีคือมันไม่สะท้อนแสงเลยครับ มันเป็นจอแก้วนะมันไม่ใช่จอนิ่มนะมันเป็นจอแก้วแต่มันไม่สะท้อนแสงเลยไม่รู้เขาใช้เทคนิคอะไรแล้วพอไปยืนดูเนี่ยโอ้โหภาพมันสวยมากๆผมหันไปมองด้านหลังเอ๊ะตามห้างเนี่ยมันก็จะมีไฟดาวไลท์ตามห้างแล้วก็ข้างหลังก็จะมีความสว่างอยู่เยอะๆใช่ไหมครับเรายืนดูอยู่หน้าจอเนี่ยเราไม่เห็นแสงสะท้อนเหล่านั้นเลยซึ่งมันจะทำให้ภาพมันสวยมากยิ่งขึ้นสุดยอดมากๆนะครับ งานพวกนี้จึงเป็นเหมือนเป็นงานศิลปะเลยเขาบอกอีกหน่อยอนาคตนะแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะนะ จะไม่ต้องเอางานจริงๆไปแขวนแล้วเอาจอพวกนี้ไปแขวนเพราะแสดงสีได้เกินกว่าที่ลูกตามนุษย์จะดูออกแล้วนะฮะมนุษย์นี่จบตั้งแต่15ล้านสีแล้ว 10 บิตเราก็ไปไม่ถึงแล้ว นะอย่าพูดเลย 20 บิต มันเอาไว้ทำให้เราตื่นตาตื่นใจไปอย่างนั้นเองนะครับ อีกจอหนึ่งของ Samsung ก็คือ Neo QLED มันก็คือ Quantum Dot ที่ถูกพัฒนามากยิ่งขึ้นนะฮะเขาบอกว่าสามารถไล่ระดับสีจากเดิม 12 บิตปีที่แล้วเป็น 14 บิตในปีนี้นะฮะแล้วก็เพิ่ม contrast เข้าไปควบคุมแสงได้มากขึ้นนะฮะควบคุมสีได้มากขึ้น Neo QLED ก็จะมีความละเอียด 8K ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ทยอยออกมามีหลาย ๆ รุ่นในปีนี้ แต่ที่เด่นมาก ๆ ในงานนี้ของ Samsung ไม่ใช่ทีวี เป็นรีโมทคอนโทรลครับ ข่าวนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมนะฮะผมเพิ่งเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่าเพิ่งจะสรุปรวบรวมข้อมูลได้ แล้วก็เพิ่งมีเวลาถ่ายข่าวนะฮะ เปิดตัวรีโมท Eco Remote ซึ่งโดดเด่นมาก ๆ ปีที่แล้วตอนปีที่แล้ว Samsung เปิด Neo QLED รุ่นแรก ๆ เนี่ย บอกว่าเราจะเลิกใช้ถ่านไฟฉาย ในรีโมทคอนโทรลเพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมีการลดคือ Samsung ก็พยายามจะทำคล้ายๆกับสิ่งที่ Apple ทำคือพยายามรักโลกมากยิ่งขึ้น หลาย ๆ บริษัทใหญ่ ๆ ตอนนี้ต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ของบริษัท แล้วมันก็จะทำให้เขาได้สิทธิพิเศษในเรื่องของระดับคาร์บอนเครดิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้เอาไปลดภาษีได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ Samsung ก็บอกว่า Eco Remote ปีที่แล้วเนี่ยสามารถชาร์จไม่ต้องใส่ถ่านเนาะ แต่ไม่ต้องใส่ถ่านก็ต้องมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน <laughs> ผมแบบไอ้คนที่ลุกขึ้นมาแบบโอ้โหประหยัดแบตเตอรี่ได้ปีนึงเป็นล้านๆก้อน เดี๋ยวในนั้นก็มีแบตเตอรี่อยู่ดีไม่งั้นมันจะเอาอะไรเก็บไฟเราใช่ไหมมันก็ต้องมีโซล่านะชาร์จด้วยโซล่าก็คือเราต้องวาง รีโมทเนี่ยให้คว่ำหน้าลงแล้วด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแผงโซล่ารับแสงเข้ามาก็ชาร์จเข้าไปได้ ปีนี้เพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง Eco Remote ของ Samsung บอกว่าเราไม่ได้แค่รับแสงอาทิตย์อย่างเดียว แสงนีออนจากในบ้านคุณอย่างเดียว เราสามารถใช้คลื่นความถี่จากเราเตอร์ที่มีอยู่ทุกบ้าน ส่งสัญญาณมาแล้วมาชาร์จไฟให้กับรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้ด้วย งงเลย อ่านข่าวนี้ทีแรก เฮ้ย ทำได้ถึงเพียงนั้นเลยเหรอโอ้โหงงเลยนะ เราก็มานั่งคิด อันนี้ความรู้ผมไม่ได้เยอะนะ ผมก็ต้องจินตนาการเอาว่า ผมก็โทรไปปรึกษาเพื่อนที่แบบว่าเป็นวิศวกรผมว่า เราจะใช้คลื่นความถี่ในระดับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์กับ 5 กิกะเฮิรตซ์ที่ปล่อยออกมาจากเราเตอร์ เราจะทำให้มันเป็นการชาร์จไฟได้ยังไง เพื่อนผมก็อธิบายว่า ทุกคลื่นความถี่มันมี sine wave ของมันอยู่แล้วนะครับ มันก็ขึ้นลงอย่างนี้ตัดเส้นตรงกลางนะ เส้นตรงกลางนี้ฟ้าฟ้าขึ้นลงอย่างเงี้ย การขึ้นลงสม่ำเสมอของคลื่นความถี่เนี่ยมันก็คือ pulse มันก็คือการขึ้นลงอย่างเป็นจังหวะ และคลื่นความถี่ทุกคลื่นมีพลังงานไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้าสมมุติซัมซุงจะทำให้ระบบนี้มันสามารถชาร์จไฟผ่านคลื่นความถี่ระดับนี้ได้ มันจะต้องมีแผ่นโลหะที่บางมากๆหรือเป็นชุดไดอะแฟรมที่บางมากๆที่มันโดนคลื่นความถี่เหล่านี้แหละแล้วมันสั่น พอมันสั่นมันก็สามารถเอาขบวนการสั่นการเคลื่อนไหวของมันไปทำเป็น generator เพื่อสร้างกระแสไฟได้ หลักการที่ผมคิดออกมีประมาณนี้ <laughs> ใครเชี่ยวชาญเรื่องไฟฟ้ามากกว่านี้ช่วยชี้แนะด้วยด้านล่าง มันก็เป็นไปได้เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์หรือแต่คลื่นยิ่งน้อยอ่ะคลื่นยิ่งความถี่ต่ำลงเนี่ย พลังของมันก็ยิ่งจะน้อยลงแต่มันยิงได้ไกลขึ้น แต่พลังมันก็จะน้อยลงผมว่า5 กิกะเฮิรตซ์น่าจะ make sense นะฮะก็จะทำให้อุปกรณ์ในชุดชาร์จเนี่ยมันสามารถสั่นแล้วก็สร้างกระแสไฟได้ แต่ถ้าเราเทียบนะครับ การชาร์จด้วยคลื่นความถี่แบบนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพและประสิทธิผลเนี่ยไม่น่าจะสู้ แสงไฟได้ เพราะแสงนี่ก็คือคลื่นความถี่ที่สูงกว่าคลื่นความถี่เราเตอร์มากๆขึ้นไปแบบโอ้โหคือจะถึงอินฟราเรดอยู่แล้วอะนะฮะ ความถี่พวกนั้นนะสูงกว่ามาก แสงเนี่ยเวลาชาร์จไฟก็หลักการคล้ายๆกันเพราะมันเป็นความถี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอการชาร์จด้วยเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นกิมมิคที่ซัมซุงสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทุกคนฮือฮาเหมือนเราเป็นคนทำคนแรกอะแต่เอาจริงๆมันน่าจะใช้ได้ไฟมาน้อยมาก แต่เนื่องจากรีโมทคอนโทรลมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟน้อยมากเราใส่ถ่าน 2A เข้าไป2ก้อนเราใช้กันได้เป็นปีบางที 2-3 ปีแสดงว่ามันกินไฟน้อยมากๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำงานตลอดเวลาใช่ไหมครับเมื่อกดปุ่มเท่านั้นมันถึงจะส่งสัญญาณไฟ ก็เลยคิดว่า ไฟที่ได้จากเราเตอร์น้อยน้อยกว่าชาร์จด้วยโซล่าเยอะโซล่ายังไงก็เยอะกว่าต่อให้มันเป็นแสงนีออนบ้านก็ยังมีความถี่สูงกว่าเยอะแยะมากมายยิ่งไปโดนแดดยิ่งดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้ Eco Remote ตัวนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่กับซัมซุงเจ้าเดียวแหละคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่คุ้มที่จะทำผมว่าอาจจะไม่เป็นเทรนด์ในอนาคตรีโมทคอนโทรลทั่วไปอาจจะไม่ได้ชาร์จได้ด้วยคลื่นความถี่เราเตอร์นะครับก็เป็นเหมือนกิมมิคที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้แบบดูมันมีการพัฒนาขึ้นมาเท่านั้นเองจริงๆแล้วมันน่าจะได้ไฟน้อยมากนะฮะอ่ะดูกันต่อไปข่าว CES ยังมีอีกเยอะนะครับเอาอันนี้มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนเพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าเล่านะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม
ล้ำหน้าโชว์